ตอนนี้เอาหุ้นแนะนำให้คุณผู้ชมก่อนค่ะพี่เอกมีอะไรเก็บไม้เก็บมือไปที่สัปดาห์หน้าบ้าง
ผมยังอยู่อาการเดิมนะคือช่วงนี้ผมเริ่มบอกว่าเวลาซื้อต้องระวังนะครับบอกมาวัน2วันละแล้วก็ให้ตัวเลขกลางๆไว้ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,600 คือพูดง่ายๆคือเกิน 1,600 ผมอาจจะขายนะแต่ตอนนี้ยังให้ถืออยู่เพราะฉะนั้นหุ้นวัน2วันนี้ผมจะหาหุ้นที่ซื้อวันนี้ไปขายสัปดาห์หน้าเมื่อวานผมฝากกรุงไทยไว้
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ใช่หุ้นเล่นวันเดียวนะ
ค่ะ
วันนี้ผมฝากคล้ายๆกันกับกรุงไทยผมฝากธนาคารทหารไทยไว้แล้ววันนี้เป็นจังหวะที่ธนาคารลงมาด้วย
ค่ะ
นะครับเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปเล็กน้อยตอนนี้อยู่ราคาอยู่ประมาณบาท20บาท21นะครับผมคิดว่าเก็บได้แล้วก็ไปขายสัปดาห์หน้าอย่าให้ต่ำกว่าบาท15นะครับเป้าหมายในเชิงทางเทคนิคบาท30บาท40แต่เป้าหมายในเชิงของการเล่นหุ้นวัฏจักรสมมุติถ้าราคาไม่ลงนะคุณนินาท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
เริ่มต้นเราเล่นหุ้นที่กำไรดีอย่างเช่นพวกแบงค์ที่ปล่อย
อาค่ะ
automobile
ค่ะ
อันต่อมาเราเล่นหุ้นแบงค์ใหญ่เพราะเราเชื่อว่ายังไงมันก็เป็นไปตามวัฏจักร
ค่ะ
ผมเชื่อว่าจะมีแบงค์ที่ตกสำรวจอย่างเช่นกรุงไทยทหารไทย
อืมค่ะ
อาจจะมารอบที่3 มียกเว้นอย่างเดียวที่จะไม่ขึ้นคือตลาดรวมไม่ได้ขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าเบาๆด้านซื้อแต่ยังไม่ต้องรีบขาย
ค่ะ อืม ค่ะ
พยายามที่จะหวังก๊อกสุดท้ายมาสัปดาห์หน้าหรือไม่เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะล่าสุดไบเดนเซ็นละเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ ค่ะ
ผมกำลังจะสังเกตว่าหลังจากเซ็นเนี่ยจะมี fund flow เข้ามาในตลาดหุ้นเกิดใหม่บ้างไหมและไทยจะได้รับอานิสงส์บ้างไหมซึ่งผมคิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะรู้ผล
อืมค่ะ ค่ะ คือพี่เอกแนะนำมีนี่นาจับสังเกตได้มีธนาคารขนาด
ครับ
กลางและเล็กลงมานะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือโรงพยาบาลข้ามไปสัปดาห์หน้าจริงหรือเปล่ายังได้อยู่ปะ
ใช่ โรงพยาบาลยังได้นะครับโรงพยาบาลยังได้แต่ว่าธนาคารเนี่ยถ้าข้ามไปสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องมีหมายเหตุว่า
ค่ะ
fund flow ต้องเข้าบ้างนะครับเพราะอย่าลืมว่าสัปดาห์หน้ามี
อ๋อ
2-3 เรื่อง 1 ประชุมเฟด
ค่ะ
2 ฟุตซี่ในเรื่องของการลดน้ำหนักและมันต้อง
ค่ะ
balance กับการที่ fund flow เข้าหลังจากเขาเซ็นแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เล่นหุ้นง่ายครับเพราะว่า
อืม
run ลงไปเรื่อยๆคุณก็กำไร
ค่ะ
สัปดาห์หน้าถ้ามันขึ้นแรงมันจะเป็นภูเขามันจะขึ้นแล้วลงแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเราจะต้องมาสังเกตกันสัปดาห์หน้าต้องดูตลาดให้ดีครับ
ยากนะ ค่ะ อืม อืม